โอ้ยมาตรฐานเลยครับดอก ดอกนี้ก็อุ้ยคนสอน
ปาด
สอนครับพี่น้องเลย โอ้ยเนาะดอกคน
บู นะ
เห็ดกออีกครับ
โอ้ย
เห็ดขอนก็พอเห็ดกอก็พอแล้วมัน
จ้ะ
ขอนปลายสี อย่างงามคือเก่าครับ ยังอยู่นอกบัด <laughs> ครับผม โอ้ยเดี๋ยวมาพอของดีนะครับบัดนี้
โอ้ย
แดงจะวายเลยพูด
ยางงามเลยจ้ะ
โอ้ยถือฝนให้งามครับสามดอก สวยๆเลยครับพี่กอบ่คิดว่าสิมานบัดนี้ครับผมสวัสดีครับผมเลาะอีสานครับผม วันนี้ก็พอกันบรรยากาศเศร้าๆครับฝนตกลิ้นครับ
จ้า
เมื่อวานก็ตกเนาะแต่เป็นฝนบ่แห้งครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้พอกันวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
หลังจากหยุดเข้าป่ามาสองมื้อเนาะ
จ้า
ครับผมวันนี้ก็มาสำรวจเบิ่งอีกคือเก่าครับผม
จ้า
ฝนก็ตกลงมา แต่ข่าวว่าเห็ดขอนก็ออกอยู่เนาะ
จ้า
แต่บ่ได้เก็บหรอกครับผม แต่เอาเมืองปลาลางก่อนเนาะ
จ้า
ครับผม ลุ้นกันครับเสียสิมันบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ดอกแหลกแห่งมันครับมื้อ เห็ดกอเนาะ
เอ็ดก็
บรรยากาศกับฝนตกลิ้นครับ ได้ข่าวว่าเห็ดขอนออกเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้า
สิได้ขึ้นไปเบิ่งอีดอกครับมื้อนี้ โอ้ยมาตรฐานเลยครับดอก โอ้ยดอกงามเลย ถึงน้ำฝนแน่ฝนลิ้น เมื่อวานเนาะ
จ้า
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่คือเก่าครับ ฝนตก ครับบ่แห้งเนาะ
จ้า ฝนตก
อุ้ยครับดอกนี่เห็นคักแห้ง
ปาด
โอ้ดอกไงครับ
คุณ ขาเป็นบ่อย
โอ้ย โอ้พอดีแกงวางเลยเลย อืม ถือนำฝนแน่ดอกงามขึ้นมาอีกเห็ดกอ
โอ้ ย
ยังออกเรื่อยๆดอกเนาะฝนมาตกใส่อีกเลย ดอกหน่อย ยังมีดอกหน่อย ฝนเริ่มมาแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วครับบัดนี้ สิได้สันได้อีกเนาะเห็ดกำลังเข้ามาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยดอกปนๆครับมาเลยเข้ามาสองมือบานเลย
อืม
โอ้ดอกใหญ่ได้บ่ ปนได้ โอ้ยดอกงามอยู่ดอก
เป็นมาทางผีเนาะ
อืม
โอ้ดอกนี่
งามแฮะ
สองบ่
อืมเห็นแต่หลังแม่ ดอกหนึ่งสอง
โอ้ ดอกนึง
โอ้ดอกใหญ่ครับเนาะ
จ้ะ โอ้
ฝนก็ตกมาใส่เลยสิออกอีกดอกเห็ดกอก ท้องเลยดอกแฝดนะพาเพิ่น
อืม
ดอกงามเลยครับดอก ดอกนี้ก็ปุ้ยคนสอน สอนครับพี่น้องเลย โอ้ยน้องดอกคน
บู นะ
งามเต็มที่
หา
ถึงน้ำฝนอีก เห็ดพอสิบดอกกับเต็มตาเนาะ นี่ดอกใหญ่ครับมันตุนน้ำกันไปเรื่อยครับ
อืม
โอ้ สาวเหล่ไปเป็นนาเหล่เนาะดอกงาม
ลูกดอกแข็งไง
อืม หนาหนาวทั้งฝน ดอกนี้งามเพื่อน
อืม
อืม เห็ดขอนมันครับผม โอ้ออกน้ำขอนปลายซี่ครับผมดอกงามเลยพอดีแกงครับดูนี่เห็ดบดเห็ดขอน ข้างล่าง เอาเก็บไปเลยครับ ดอกงาม ย่างไปคนละทางกับเนี่ยมาฟอเห็ดขอนครับมัน อืม โอ้ดอก พอดีแกงเลยครับรุ่นนี้ อืมเสียแต่ว่าฝนตกใส่แน่ครับ ดอกงามเลย ฝนมาตกใส่นี่งามครับ เห็ดกออีกครับ
โอ้ย
เห็ดขอนก็พอเห็ดกอก็พอแล้วมัน
จ้ะ
ขอนปลายสี พี่ยังคักแน่
อืม
เอายาวไปก่อน
โอ้โหเลยตัวนี้
เรื่องนี้
โอ้ย สองอ่ะโอ้
ฝนก็ตกใส่แน่วันดอกก็งาม
อืม
ขอนนี่ก็
อืม
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
บ่ได้มาสองมือเห็ดคอนก็ออกเห็นแต่เพิ่นลงคลิปเนาะ บ่ได้หา ดอกนี้ก็ งามเลย
แรงงามเลยแฟน
เห็นบ่ วันแมนแล้วกันดอกงามไป โอ้
อืม
ก่อแดงแกงหวานงาม
ขาไป
เอาดุนเดียวกันเลย
อืม
สิได้เก็บไปเฮิงเติบเนาะฝนก็ตกมาอีก สักหน่อยบ่
ไม่ออกเนี่ย
หน่อยครับ งามนะรุ่นนั้น เป็นไง
อ๋อ เนาะ
มาตรฐานคือกันครับ
โอ้
ดอกงามเลย ดอกนี้กำลังจะฟูเนาะ สองมัน
สองดอก
โอ้ยสองดอกเลยครับพี่ มาดอกไงครับแต่ไม่เอามันใส่ตาได้บ่ <laughs> โอ้ย แต่ละดอกเนาะ
โอ้ย
บ่ได้มาสองมือครับโอ้ สุดยอดเห็ดกอสิเตรียมตาเลย อ่ะว่าอย่างไรอีกแม่ดอกนี้ก็ <laughs> โอเคกันเลยเนาะ
โอ้ยแอบนะ
โอ้ยครับดอกมัน อย่างงามคือเก่าครับ ดอกหน่อยเพิ่นเป็น
กำลังสิโผล่
เดี๋ยวเดียวกันเลย
อืม
คนละฝั่ง เอาไต่ไปต่อกันแม่
อืม
นี่ก่อน
โอ้เห็นเพิ่นเนาะ
แม่นบ่นั่นโอ้ยงามๆเลย
โอ้
นี่ดอกนี่ ทั้งบานทั้งตูมเนาะมัน
อืม
มองแม่น
โอ้ยแม่นจ้ะ
โอ้ ดอกงามเลย ทั้งบานทั้งจูมพี่ครับดอกใหญ่มันอยู่ฟังพี่เอาบนก่อนบ่ เอาดอกน้อยก่อน ครับผม ปูนตาจุกูเลยเนาะ
จ้ะ
มานี่ เอาเอาดอกใหญ่พี่เนี่ยมา
โอ้ย
ผู้ดีแกงเลยครับรุ่นนี้ ทั้งแกงทั้งปนเนาะ
จ้ะ
โอ้ยขา ใหญ่แฮง เต็มตาเลยใส่ถุงแล้วครับมัน ใส่อยู่มีมาถุงหนึ่งเนาะมัน นี่เนี่ย ดอกงามคือกัน เอา สิมาเห็ดกอแล้วมันเห็ดก้อนกับพอปลายหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ใส่
เดี๋ยววางไว้
มอง มองกอข้างในมัน
อืม
อู้ดอกงาม อืม
จ้ะ
เอา ทั้งบานทั้งตูมนี่
จ้ะ
บรรยากาศก็ครึ้มดีครับฝนผิวหนาผิวหลังอยู่ ดอกก็ดีงาม
อืม
ทัดกันไปแม่นมัน
แม่น
ดอกน้อย
อืม
ดอกนี้กับ คักแน่อีดอกนี้กัน
โอ้
โอ้ มีใส่ตาบ่อยและตาหน่อยรุ่นนี้ ดอกงามครับ ยังอีน้องบัด <laughs> ครับผม โอ้ยเดี๋ยวมาพอของดีนะครับบัดนี้
โอ้
แดงจะวายเลยพูด
ยางงามเลยจ้ะ
โอ้ยถือคนให้งามครับสามดอก สวยๆเลยครับพี่กอ
เก็บเด้อ
อ้าวเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ย
โอ้ยสมบูรณ์ข้างนอก
ขาเพิ่น
โอ้ยขาผู้เก็บ
โอ้ ย
<laughs> โอ้ โอ้ยครับสอนเห็ดกอ สามดอก แกงยิ้มเลย โอเคตัวนี้งามเพื่อน
โอ้
อืมเสียแต่แมงเถลังไปเนี่ยเนาะ
มันแทะ
ยังลายอยู่ มาตรฐานนี่คือเก่าแล้วครับดอกนี้ก็
โอ้ โอ
โอ้ย้นี่ใส่สวยมา ดอกนี้ก็โอเคกันเลย งาม ถัดกันมาอีกโอ้รุ่นเดียวกันเลยครับผม เดียวกันเลย สองดอกบานงามๆเลยครับ ครับดอกหนึ่ง ข้างหน้าพอดี อืมจะดอกงามๆนี่ครับโอ้ยขาเป็น สองเน็ตกอครับมาเลยพวก ถัดกันมาอีก ดอกที่สามครับอยู่นี่ โอ้ดอกนี่ โอ้ครับงาม ต่อกันมาอีกสองดอกครับ อีกดอกหนึ่ง ดอก ครับข้างหน้าไปในแห้งใหญ่แห้งไป อุ้ยครับหาหกดอกเลยผม ดอกใหญ่แห้งดอกเลย พูนครับผม โอ้งามๆเลย จังเลยดอกนี้กะ อุ้ยครับผม พูน เอาอีกคักเลย
โอ้ยขาเพิ่น
มาตรฐานเห็ดกอแดงกอหลวงครับเนาะ
จ้ะ
ดอกงามคือเก่า สองในแบบข้างหลังนะดอกพูด เป็นคู่ดอก เอาเลย เหลือครึ่ง
คนคือ
ครึ่ง ข้างในดอกงามเลยครับ อืมกอแดงครับโอ้ ครับดอกงามเลยครับ งามคือกัน
ตัวแดง
โอ้ย เต็มตาจุกูเลยครับมัน ถอยหลังมาอีกดอกงาม ไปกับน้องด้วยนี่ นี่เลยดอกนี้เลยโอ้ยครับเห็ดกอมา งามครับ ดอกใหญ่กันดอกนี้ก็ อุ้ยครับแต่ละดอก นี่ติดอกคักเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
โอ้ยถุงก็เต็มครับตาก็เต็มเลย <laughs> พวกข้างหน้าพอดีครับ นี่ติดอกงามๆ เหมือนแฝดอีก โอ้ย
แฝด
ดอกแฝดครับดอกนี้ เป็นแต่หลังแม่มเอ้ย คักแน่เลยก็อุ้ย
บู๊ดอกนี้เนาะ
โผดฟูลงเนาะ
จ้ะ
โผดฟูโม่แกงคือมันว่าบ่
อืม ดอกน้อยก็เอาเนาะ
เอาหน่อยบ่ หน่อยก็มี ดอกใหญ่ๆเลย ดอกนี้ อุ้ยครับโผดที่กอมานี่ ข้างหน้าพอดีครับ โอ้ดอกงามแฮง เอ็ดกอแดง โอ้ย มาตรฐาน ข้างในอีก โอ้ยสุดยอดคือกันครับดอกนี้ ครับยังสวยครับดอกนี้ ครับผมมื้อนี้ก็เสาร์มื้อนี้ก็ได้เวลาครับเนาะแบบเนาะ
จ้า
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ผลงานเข้าป่ายามมื้อเช้าบ่คิดว่าสิมานปานนี้ครับผม <laughs> ตาหน่อยมาเนาะถุงก็บ่มีครับถือมาถุงหนึ่งเต็มตาโจโกครับมีแต่ดอกใหญ่เฮ็ดกอครับโอ้ดอกใหญ่ พี่ครับ นี่ถุงมันก็เต็มเลย มีแต่เฮ็ดกอครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมที่เราแล้วเนาะแบบ
จ้า
ครับผมก็ไว้ลุ้นกันไปเรื่อยครับผมเฮ็ดขอนกันบ่ในเบิ่งเนาะพอเฮ็ดกอก่อนมื้อนี้ครับผมแต่เฮ็ดกอหลายแห่งมื้อนี้
จ้า พี่กรณ์พอเด็กไปตามหาเลย
อืมเต็มตาใส่ถุงครับผมมื้อนี้ ก็ถ้ามาคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะเพื่อจะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผมจากช่องเลาะอีสาน
จ้า
มื้อนี้ก็อำลาพระเจ้าจากไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า